พาเบิ่งบ้านแมวครับ บ้านแมวพันปี เกือบสำเร็จแล้ว งานสิเสร็จแล้วมาตกมาตายตอนจบอีก นี่ งานถูกว่างานผิด งานผิดว่างานถูก โอ้ จังอยู่งานนี่ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว <coughs> งานก็ถูกแล้วก็ว่างานผิดอีก งานยากแท้ งานบ้านแมวเนี่ย เป็นแนวใดมันไม่ยากแท้ โอ้โห ยากแท้ยากว่ายากคักยากแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เป็น จั่งใดมาเฮ็ดยากแท้ ยากคัก ก็ได้ ของเล่นแน่นเอียดเลย บ้านแมว บันได มีฮอดบันไดขึ้น จุกๆ ไปบันได ของเล่นเยอะแยะมากมายเลย